มิหนำซ้ำ ศรัทธาที่จะปรับปรุงเปลี่ยนไปสู่นิสัยที่ดีงามกว่าเดิมยังเกิดได้ยากอีกด้วย เคยมีบ้างไหมที่ใจเราหมั่นไส้เพื่อนเราเองเพราะเกรดคะแนนเขาดีกว่า เราแอบแข่งขันกับเขาอยู่เพียงคนเดียว แล้วก็ทนไม่ได้ที่ใครคนนั้นได้ดีกว่าตน แล้วก็จะมีพฤติกรรมเล็ดลอดอำนาจการควบคุมของตนเองออกมา ในรูปปากร้ายสายตาดุกระแนะกระแหนได้เฉียบขาดเชียว ล้วนแล้วแต่เป็นปฏิกิริยาของผู้แพ้แต่พยายามสร้างภาพหลอนแห่งชัยชนะ ช้ำเพราะความด้อยของตนไม่พอ ต้องทรมานเพราะความเด่นของผู้อื่นอีกด้วย อุปนิสัยเหล่านี้และอีกมากมายในชีวิตปุถุชน กำลังรอศรัทธามาปลุกสำนึกให้เอาจริงเอาจังในการปรับปรุงพัฒนาชีวิต การฝึกตนแก้ไขพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆอาจดูเป็นเรื่องขี้ผง แต่น่าเสียดาย มันเป็นขี้ผงในดวงตาเลยทีเดียว อย่างไรก็ตาม ถ้าศรัทธาต่อการฝึกตนเกิดแล้ว การเปลี่ยนแปลงจะตามมาอย่างน่าเคารพตนเอง เกิดมาแล้วชาติหนึ่ง ได้ศักยภาพแห่งชีวิตติดตัวมา มีสมองที่จะคิด มีจิตที่จะกรุณา มีสองมือที่จะสรรสร้าง เราต่างมีสิทธิ์ทำให้โลกสวยงามในทุกๆที่ที่เราปรากฏอยู่ แล้วศักยภาพชีวิตที่ติดตัวมานี้ ถูกปกปิดไว้ที่ไหน ปล่อยให้เน่าเปื่อยไปตามวันเวลาของร่างกายได้อย่างไร เพียงได้ศรัทธาต่อการฝึกฝนตนเองเท่านั้น กำลังภายในจะหลั่งไหลออกมาอีกมากมาย แต่ก็อีกนั่นแหละ ศรัทธาต่อการฝึกตนมันเกิดขึ้นได้ยากยิ่งในคนที่หยิ่งไม่รู้จบ หากไม่มีจิตรักจิตศรัทธาที่จะฝึกตนแล้ว เราจะต้องช่วยกันสร้างศรัทธาสร้างกำลังใจให้เกิดปฏิบัติบูชา อย่าให้ความปรารถนาที่ดีงามต้องเลือนหายไปเลย สิ่งที่สูงส่งนั้น ย่อมได้มาโดยยาก ภาคเพียรไขว่คว้าหาดาวในสังคมอย่างง่ายเสียกว่าการเปลี่ยนตนให้เป็นคนชื่นชมตนได้ ดิ้นรนให้ใครอื่นมายิ้มให้ตน อย่างง่ายเสียกว่าทำให้ตนยิ้มแก่ตนได้อย่างสนิทใจ เราควรมีประสบการณ์ของชัยชนะเหนือใจตน เพราะมันเป็นบาทฐานแห่งการต่อสู้ของชีวิตทั้งในวันนี้และวันหน้า มันเป็นบทเรียนที่มีค่า ยังมีอุปสรรคที่ท้าทายต่อความเป็นคนจริงของเราอีกมาก เราทั้งหลายได้ผ่านมาพบกันก็นับเป็นโอกาสดีโอกาสเดียวที่จะให้กำลังใจ ช่วยกันจุดสำนึกให้ได้ว่า วัยฝึกตนมิใช่วัยซิ่งวัยซ่า ความศรัทธาจะให้ชีวิตชีวาที่จะฟันฝ่าอุปสรรคทั้งปวงไป ถ้าชีวิตนี้ไม่มีปัญหามาท้าทายให้ขัดใจ มันก็ไม่ใช่ชีวิต หากมารไม่มีบารมีก็ไม่แกร่ง ชีวิตต้องผจญปัญหาไปตลอดชีวิต แต่ถ้ามีจิตศรัทธาอุปสรรคทั้งหลายก็จะเป็นสิ่งสร้างความงดงามของชีวิต ประหนึ่งว่ามรสุมสายลมนั่นเอง ใบไม้สีเขียวถึงได้โบกสะบัดได้ทุกทิศทางอย่างรื่นเริง อ่อนโยนแต่มั่นคง ชีวิตมิใช่ใบสีเหลืองหรอกที่จะพลิกพลิ้วปลิวไปตามสายลม แต่ชีวิตต้องยืนหยัดอย่างมั่นคงอ่อนโยน มีชีวิตชีวาด้วยจิตศรัทธาท่ามกลางปัญหาทั้งปวง และนั่นคือปิติคือความหมายของการดำรงอยู่ เราต้องสร้างแรงบันดาลให้พี่ๆน้องๆรักการฝึกฝนตนเอง ถือว่านี่คือกระบวนการคืนชีวิตชีวาให้แก่ชีวิตสักคนหนึ่ง ที่เราชนะใจตนเองได้อย่างไร้ทรมาน จะสร้างความมั่นใจในการมีชีวิตขึ้นอีกมาก ทุกๆความอ่อนแอที่พยายามอยู่อย่างเอาแต่ใจตนเอง เป็นการเบียดเบียนผู้อื่นอยู่อย่างมองเห็นได้ยาก หอบเอาความร้อนความอึดอัดให้แก่คนข้างเคียงอยู่เสมอ ก่อเรื่องให้ตนและคนอื่นคิดมากและปวดหัวกันอยู่ร่ำไป การฝึกตนให้เป็นคนเข้มแข็งจึงเป็นการช่วยเหลือสังคมที่ยอดยิ่ง แต่มันเป็นชัยชนะที่ไม่เคยเกิดขึ้นเองได้เลย และผลแห่งชัยชนะตนเองนี้ อาจไม่ได้ครอบครองสิ่งใดเลย มันจึงเป็นปิติยินดีของชีวิตที่ได้มายากยิ่ง